สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนช่างใกล้ตัวครับผมก็อยู่กับ isuzu All New นะครับผมเนาะเหมือนเดิม ก็เป็น 1.9 นะครับ ตัวนี้ก็มีอาการนะครับ เครื่องเดินไม่นิ่ง คือเดินคือหมายถึงว่า เดินเรียบไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดินเรียบปุ๊บ มันจะ กำลังเครื่องตกนะครับ กำลังเครื่องตก ก็ถ้าเปรียบเทียบนะครับอันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ชัดเจนนะครับคือคล้ายๆกับว่า ถ้าเราเปิดแอร์เนาะ แอร์ทำงานปุ๊บรอบเครื่องตกปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดแอร์ หยุดทำงานปั๊บ รอบเครื่องจะสูงขึ้นนะครับ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ ไม่เกี่ยวกับแอร์นะครับผมก็คือ อยู่ๆก็ตกเอง แล้วก็ขึ้นเองนะครับอาการคล้ายๆน้ำมันมาเลี้ยงไม่พอ นะครับ ก็ขับไปก็จะมีอาการวูบวาบ หมายถึงเครื่องนะครับวูบวาบ เร่งขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ ก็ ถ้าดีไม่ดีก็ถึงขั้นดับนะครับผมแต่คราวนี้ก็ สตาร์ทอีกทีก็คือต้องแยกปั๊มช่วยนะครับแยกปั๊มช่วยก็คือตัวนี้เนาะ ปั๊มตัวนี้ช่วยนะครับ แยกปั๊มช่วยคราวนี้ ถ้าแยกปั๊มช่วย แล้วสตาร์ท ก็คือติดนะครับแต่ว่า คราวนี้ติดแป๊บนึงก็จะดับอีกนะครับเพราะว่าน้ำมันเข้ามาไม่เต็มระบบเนาะต้องรีบกลับมาแยกช่วยอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เครื่องเดินเรียบนะครับ ถ้าเกิดอยู่คนเดียวก็จะยุ่งยากก็คือวิ่งไปวิ่งมานะครับเนาะแต่คราวนี้ ถ้าเกิด2คนก็จะง่ายหน่อยก็คือสตาร์ทคนหนึ่งสตาร์ทคนหนึ่งแยกก็จะติดง่ายนะครับ แต่คราวนี้ ปัญหามันเกิดที่ว่า น้ำมันมันมาไม่พอนะครับ ก็ เปลี่ยน กรองอะไรแล้วเรียบร้อยทุกอย่างนะครับเปลี่ยนกรองอากาศกรองน้ำมันดีเซล ก็เหมือนเดิมไม่หายนะครับผมคราวนี้ก็มาเช็คดูดีๆนะครับ ปรากฏว่าอาการนี้นะครับ เป็นที่ scv vale นะครับ scv vale นี่อยู่ที่ ตรงตูดปั๊มนะครับผมตรงตูดปั๊มเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ผมก็รื้อไว้แล้วหน่อยนะครับผมก็จะบอกวิธีรื้อนะครับ ถ้าด้านบนนะครับมันจะยากนะครับเพราะว่ามันจะแคบ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะแคบนะครับเนาะ มันจะไม่มีมือที่ว่าแหย่ลงไปได้เลยนะครับผมเนาะ ก็คือวิธีเดียวนะครับ ง่ายสุดก็คือถอดล้อออกครับผมเนาะ แล้วก็ แล้วตัวเนี้ยมันจะมีแผ่น กันฝุ่นกันดินนะครับแล้วก็ ยืดลงมาหน่อยนึงแล้วก็ คล้องออกนะครับ คล้องออกปุ๊บก็จะหลุดออกมาเนาะก็อันนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันยืดได้เนาะแล้วก็แกะออกมานะครับผม แกะออกมาคราวนี้เรามาดู scv vale นะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับเนาะจะเป็นแท่งๆขึ้นมานะครับ วิธีถอดก็คือเรารื้อตัวนี้ออกปุ๊บนะครับเนาะ เสร็จปั๊บ ให้เราดึงตัวนี้ออกนะครับมันเกะกะเนาะเอาไขควงเสียบแล้วก็งัดขึ้นนะครับผมมันเกะกะนะครับ เสร็จแล้ว ให้เราดึงตัวนี้ออกนะครับผมเนาะนี่ น้ำมันไอ้ท่อน้ำมันใส่เข้านะครับเราดึงออกครับจะได้ไม่เกะกะ นะครับ เราก็ยัดไว้ ตรงไหนก็ได้ครับผมไม่ให้มันหล่นมาเกะกะเราเนาะ ยัดไว้นะครับ เราจะได้ทำงานง่ายๆนะครับมันจะได้ไม่เกะกะเราโอเคเหน็บไว้ อันนี้เราก็เห็นนะครับ scv vale คือตัวนี้นะครับผม ที่มันจะมี ปลั๊กไฟฟ้าเข้าไปนะครับ เราก็ถอดออกนะครับผม นะครับถอดปลั๊กออกนะครับผม แล้วก็ซุกไปอีกนะครับ ก็จะเป็นน็อตจะเป็นตูด หกเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับตัว L นะครับ เป็นเบอร์5นะครับผมเบอร์5เนาะ ก็จะมีตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผมชี้ดูบัง มันอยู่ด้านข้ามครับด้านตรงข้ามกันนะครับคราวนี้ ข้างในมันจะยากหน่อยนึง เพื่อนๆจะสังเกตดี นี่ตัวหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งตรงปลายเนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ย อยู่พูดง่ายอยู่ตรงข้ามกันนะครับผม วิธีถอดแล้วก็ ใช้ด้านนอกเนี่ยเราใช้ตัวสั้นได้นะครับผมเนาะ แต่ด้านในเราใช้ตัวยาวนะครับใช้ตัวยาวแล้วก็ ขันขึ้นเอานะครับโอเค คราวนี้ผมขันออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถอดนะครับก็จะให้ดูนะครับ ครับ พอมันดังแปะหลุดออกมาแล้วมันก็จะง่ายนะครับผมเนาะ นี่ฮะมันเริ่มคอนเคนออกมาแล้ว ข้างในมันจะ ยากหน่อยนึงเดี๋ยวนะ ถ่ายมือทำมือนึง เดี๋ยวมันจะบังกล้องหน่อยนึง ก็คือก็เป็นตัวนี้นะครับผมที่ว่า เรียก scv vale นะครับ ทำให้ระบบจ่ายน้ำมันไม่เต็มที่นะครับเป็นตัวควบคุมการจ่ายน้ำมันเข้า ปั๊มนะครับ โอเค ดูข้างใน น็อตออกตัวนะครับเหลือตัวหนึ่งเนาะ มันจะมีน็อตสองตัวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมตัดต่อหากันดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่ามือเดียวมันไม่ถนัดนะครับมันต้องเอามือหนึ่งโยกแล้วมือหนึ่งขันโอเคนะครับผมเนาะผมให้ดูอีกทีหนึ่ง